น้ำตาเกิมหน่วยเลยวันนี้เป็นได้ไหมวันขอบใจลายเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่พัก็มาซื้อให้นอกก็อยอยู่ดีมีแคงเ่หนามเจียบใ่ได้ควมไข่ให่นีเด้อยจะมีความสุขตลอดที่ตลอดไปสาธุโอ้ดีใจ่ลูกบ่โยอย่าหายเดินหอมเด้อเดี๋ยวผมไปยังอาเขาเอาโลาจำเนี้ยสซไลโซตุ่มก็สไลก็จะหาน้ำเป็นยังอ่เป็นยังเป็นยังตป็นตั้งใจมายั้นั้นเป็นยังง่อดีแน ดีเจนทำน้องอ้อมเนาะเพิ่นกะเป็นดีเจไลายแล้วดีเจจนา้องหายแม่ที่เจ้างหายแบบเศ้าขึ้มกะตื่นตันใจที่ผู้ใหญ่จะดีแบบให้ความไมาวางใจแล้วก็หักข่าก็หักน้องอ้อมก็พูดอ้อมเศ้าขึ้นแบบดีใจคือการจจกหายน้ำซอฟด้วยนี่อยาจกหายแบบเจ้าตึมกันยังแบบว่าแบบมันมันตื่นตันใจที่ผู้ใหญ่หักแบบว่าบกดบฝันว่าสิมีมือนีเนาะการทั้งพ่อพันทัลของทั้งเฮือนของน้องอ้อมมาสันเนาะเพิ่นกะแบบได้ข่าวมาตั้งแต่โดนๆเนาะ กายังไ่ได้ยอ่อขึ้นแจ็คเตอร์ว่าสั้น,นเช่ไหมคน,นับซอกกึมก็ดีใจเนาะที่ผู้ใหญ่แห้ความเมตตาให้ความหักให้ความเสื่อใจทีมเข้ามาบอกว่าเฮาขอมาหาหน่องอ้อมนี่ยกะไล่เธอจำหนับขังบ่ได้พี่น้องเนี่ยซอกกึมก็มีพระใจตถ์ใจโอ้ยจากซอยน้องเด้เฮจเรสสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัตสุขุสุขชนจ้ามี่ก็มาบอกพ่อกระซ่องซอกกึมใจสว่างคือเก่าพี่น้องมือนในซอกกึมใจสาว่างกะมีโอกาสเนาะเพียงเนาะ ได้มาบ้านน้องอ้อมอีกแล้วมเมือนี้กัได้เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีได้มามอบสังกระสีหรือว่าแผ่นอลูซิงมุงล้างคาบ้านให้น้องอ้อมเนาะพี่น้องเนาะเบิง่งผู้แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนแห้งอีหลีกะด,ดีใจน้ำน้องอ้อมเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีหักเพิ่นแล้ะก็เฮาได้เป็นสะพานบุญได้มามอบสังกระสีแผ่นหลังคาเนาะให้เพิ่นเนาะถึงมันยังสิได้บ,คบ่ครบแต่ว่าเสาคึ้นกิดว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีทยอยมา่ใยเหล้วน้องเพราะว่านอกก้องกะเป็นคนที่น่าฮัก ลกเป็นคนทีว่าหนาอีตนหนาทงสารครอบครัวเพิ่นเป็นเด็กตตันยุงูคุณเลี้ยงพ่อแม่เนาะเบิ่งน้องเลี้ยงน้องซอยพ่อแม่พี่น้องซสก,กลุปลปอกไว้ขอขอสดปลอดภัยเนาะก็ขอบใจพี่น้องที่เข้ามาหับชมติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซสก,กุมเนาะทุกคอมเมนต์ก็เป็นกำลังใจให้เฮาหลายพี่น้องเลย แต่ขอบใจทั้งผู้ใหญ,ญ่ใจดีทีไ่ไว้วางใจเฮาที่เฮาเป็นสะพานบุญฝากเงินฝากคำเข้ามาบัญชีเฮาถึงแม้เพิ่นสิบ่จักกับเฮาเลยแต่เพิ่นก็มีความไว้วางใจเฮาเป็นพิเศษให้เฮาได้เป็นสะพานบุญให้น้องอ้อมกับครอบครัวน้องอ้อมเนาะ <c oughs> มื้อนี้ก็พอดีพี่น้องรถกับพอดีสังกะสีมาส่งเลยพี่นอ้องเด็กกำลังมาฮอตตะค่อมาถ่ายตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างฮ้อนพี่น้องมื้นอนี้ฮ้อนแฮงอีดีก็ดีใจที่ได้สังกะสีมาเพราะว่ามันบ่ซสักะสีลำบากเียหลวงตัวมันฮ้อนแฮงอีหลีเรามื้อนี่ยแต่ตะกึ่มยืนกัน้อง อะเพิ่นกระป๋ส่งตังกะสีอัลลูซิงเนาะเพี่นเนาะข่องน้ององอกมาเนี่ยขอบใจทั้งคุณใหญ่ใจดีเพิ่นคอยเพิ่อนจงยู่ดีมีแหง้งค่ะคลายลำรวยปัทพนาสิ่งใด้คอยได้จริงนั่มนอนรับให้ได้เงินหมือ่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อเจา้าถ้าซอยเรือมาสำแดงคอยกลับไปลอยเท่าพันเท่าเนา้อผู้ใหญ่เพิญญเ่นกะหนาหักหลายที่เห็นเจ้ากึิ่มกับทีมงานอยากให้เฮาได้มีผลงานแน่ๆอหนาคิดเพิ่นกะโอ้ปั่บปึ้มใจแห้งอะไรเพี่น้องเอ้ยก็คือมีอ่าหลายๆคนที่คอมเมนต์มาว่า อาซอกึมเป็นช่องน้อยแต่ว่ามีผู้ใหญ่เขาหาแบบงานใหญ่ชิ้นใหญ่คือขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนที่ให้ใหความเชื่อไว้เนื้อเสื้อใจเฮาหน่อยเฮา,า,าได้เป็นสะพา,านบุญได้ขับมาสวยเรือน้องอ้อมและขอบคุณอื่นถักพี่น้องอยากให้สอยเรือกับเฮาคืนนี้นีนต้อนรับทุกคนเงินทุกบาททุกสตางค์กระซี่แห้ถึงมือพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะใครถึงมืออาผู้เป็นฝากมาให้เฮาโบกเอาเลยจากบาทน,นอกจากผู้ใหญ่ซอยน้ำมันก็คือต่างหากแตขอบใจทั้งผู้ใหญ่ใจดีลวก็ขอบใจทั้งอา FC ทุกๆคนทุกภาคส่วนที่ให้กำลังใจเขาเนาะกะักกบากึมบอกไว้เนี่ยกะขอโทษขออภัยเดี๋ยวเบิ่งนดูดูก,กะซีเขาใจะสก,กึมพอซสก,กึมมันสไตล์นี่เนาะพี่น้องมื้อนี้กนอากาศค่อนคาฟอ้อนแดดเนาะสไลายแล้วก็เฮาจะเอาเครื่องลงสังกะสีลงหม้อเป็นน่องอ้อมกับแม่เพิ่นมื้อนี้กัมีข้าวจีผูญญ้ใหญ่เจดีฝากมาให้เนาะซื้อมาให้เพินเ่นเป็นอาหารเป็นอย่างหลายๆอย่างก,ก็คือเาก,กึมกะซื้อมาฝากมาต้อนเพิ่นเนาะกะขอเด้อพี่น้องตอนนี้กัยังเคลื่อน้องอ้อมยัง ปูนกำลังสิเ,เบิด์กำลังขาดอยู่พี่น้องปูนกำลังเบิดทั้งซีเมนต์ทั้งปูนน่ะเริ่ม hmm. เบ ja, ิดแล้วบ่มีแล้วก่ะขอความกรุณาผู้ใหญ่ใจดีภาคส่วนใดที่อยากซอยเรือน้องอ้อมก็ติดต่อเขามาทางช่องเซากึมใจสว่างเพื่อเขาจะเป็นสะพานบุญในเปิดน้องเพียงเนาะเดี๋ยวเขาจะไปติดตามชมกันเลยว่าเขาจะเอาเครื่องลงแหละเอาสังกะสีลงไปกันเลยพี่น้องป่ะสบายดีป้าลุงสบายดีเนาะงฮอกค่ะเดี๋ยวพ่อกับน้องอ้อมอีกแล้ววันนี้ก็เอาแผ่นสังกะสีลังคามาให้น้องอ้อมเนาะน้องอ้อมไปเด้อ ดีใจบ่ลูกที่ได้เลยดีใจน่ายิ้มน่าแนมเค่ยิบมสลด์หายนะน่ายิ้มน่าบ้านเลยพี่น้องเป็นดีใจได้อ่าหลังคาบ้านแล้วเนาะก็สิบบ่ต้องน้องก็บม่ต้องแดดเนาะไอเด็กก็ชิ่มพุ่มนี่กับทั้งทั้งภาคส่วนนี่กับอาชิ้ยังบพอแต่ว่าผู้ใหญ่ไปกระเบิ่องนอกว่าอันใด้ชิยังบพอกับท่าผู้ใหญ่ภาคส่วนใดอยากซอยเรือกับที่ต่อเขามาได้เนาะเพราะว่าการยังบพอน้องอมเนาะเพราะว่าออแปด แปดพุ่นแปดนี่คือพวกเฉพาะลังคาเฮือนเนาะลังคาเฮือนที่ว่าบริเวณลังคาเน,ะนาะแม่นบอกพอกระยังอจาจจะเกาะกระเทิบออกมากก็ตั้งหาน,ะนะาะเพี่อนเนาะกระจังบ่ากระอิเทนึงแต่เนี่ยเพิ่อนึงเนาะเพิ่นได้มีลังคาที่ว่ห่มก่อนเวลามุ่งเวลาหยังเนาะเดี๋ยวสิพาเพิ่ลอาไปเบิง่งกันเลยไปไปน้องอไปไปเบิงเบ่งกันเถอะแม่แม่จะไปยังลูก<า>ตอนน,อน,นี้ตอนนี้แม่เพิ่นมาน้มเนาะใช่ไหมสิพาท้องไปเบิ่งเนาะสีหยังเนาะสันจันทร์ลูกียังน่น้องสีหยัง เชื่อใคน้องเอมเลยี้น้องเอาหมักชี้น้องเอาหมักเลยหมักบ้าเลยเพื่อเลือกให้ชี้นี่ว่าชี้งายชี้ผ้าคือกำหมักละกันอ่าน้าซุดเนาะดีซุดเนาะเพียงเนาะให้เลือกเลือกเอาตัวดีซุดให้น้องเนาะแล้วก็มาว่านี่ก็ไปเลือกกับทีมงานเขาร์โบเรียนเสาลายแล้วบอชิตเลือกจะหัดก็ได้ดีสวยงามซุด เนี่ยเด็กพุมจะเล่นบ่เลยยิ้มเลยห้ังไหนยิ้มไหนยิ้มแย้มาไหนเห็ดเทีอนเห็ดยังก็จะได้ห่มมาเนาะแม่เมนเมนเดี๋ยว่ามันโมมีหลังคาเป็นเห็ดที่ทางดุมเพิ่นกระหอนแดดไปนังต้องสบายดีมาดูสลายเจะไพว่าเห็ดอะไรมาส่งมาเลยนี่งสิม่อบนังตองน้องอ้อมกินนังการอะไนี่ไปพุ่นบ่อ็ไปปุ่นโฮมปุ่นไปเมนเพราะว่าตอนนี้มันแดดเนาะไปนังตองจะเอาผักจีมาให้ผักจีแซ่บเจโน่ผักจีแซ่บของมา

นกพิมพ์นกข่ามนกข่ามนกน้อยกันเป็นนิสิตนกปาร์ตีกจองมาเลยถ้ากินข่าวบ้าดนไหกินข่าวน้องแตงไม่ับยังนี้แตงมาใหม่แตงมาใหม่กินบ้าีกินว่กินพี่เลอยากินน้ำยูอยากเป็นโบอีนพี่น้องเอ้ยอยากเป็นโบอีนตัวเองมันแพงยิ่งดูเซฟบ่ยิ่งดูแซฟอยู่บ่น้องส้องเคยกินนี่บ่ปาร์ตี้นี่กินอยู่ไปกินน้่นมต้มซีโมโลมาตีกันอยู่บ่ กรกมนค่าง้บตอนนี้กินกคนไ่ชอบอยู่สบายดีบะค่ะมีเส่้ผู้ทองสบายดีซิบ้นดูลูกแซ่บบอน้องอ้ําบได้ะินก่อนนี่บ่น้องอ่อนอันนี้น้องอ้ําพัชราภาอร่อยไหมแซ่บบ่ขอบใจขอบใจลูกไม่ลูกขอบใจลูกเลยค่ะขอบใจลุงขอบใจดูขอบใจลุงเลยตองขอบใจลายเด้อขอบใจลูกมีแฮงให้น้องน่ได้กินอนี่เขาจี้ดีนแซ่บกุ้งหมูในเซโนเลยอ่านสลัด แม่หันหันหันเซตูนเราขายมาทำปีตีเลยแม่แม่หันเนี่ยแซ่บขมูนตลอดแม่แม่ซอจีที่น้องอ่อนไปในนี้ไปช่วยแบกันบาทนี้ไปช่วยในประเทศได้เลยคนร้ายพอกินกระแ่บยังเมามันได้ทั้งล้างทาบ้านได้ทั้งซอจีต้องนอดเลยพี่น้องเอ้ขอบใจเนาคนนี้เนาะซอขึ้นกับขอบใจทั้งผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจเฮาให้เฮาได้เป็นสะพานบุญได้เฮามาให้ความสุขน้องๆให้แนวอยู่แนวกินเนาะให้เงินให้คำ แล้วก็ให้กำลังใจให้ทุกอย่างแม่นหมให้ความสุขแม่นคอยเปินลำเป็นรวยคอยเปินดูดีเงี้ยทุกความที่เก็ดแข่งเดิมแม่นเขาก็ดีใจแทนเจ้าดีใจแต่เต้นโดเต้นดองลูกว่าเป็นบ้าว่าสโนเอาดีใจแค่น้องอ้อมดีใจแทนน้องอ้อมเมนเมนจึงใจขนาดเลยเขาก็ดีใจกระเพิ่นนะดีใจกระเพิ่นเมนมินี้ชิมาก็เออฝากเงินมาให้อ่าท่างอันนาซื้อขอดีกินซื้อขอดีกินแล้วก็มีคำมาบอกอ่าน้องตองพ่อมกับพ่อเพิ่น เดี๋ยวสิเป็นยังกระจังว่าสิมอดชิมอดข้าวรกิจนี่ไงสนเสาร้า,ายเนาะ <c oughs> เดี๋ยวจะรอมอบตำหลังแต่ว่าสิเอาไปเอาสังกะสีลงสะก่อด<อ>ละกะ็ดีใจเนาะแม่ดีใจนะ้ำ <c oughs> <c oughs> ดีใจน้ำแบ,บบกะอาชีพผมเป็นผมเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ดอกแต่เง,งินซื้อของกินของอยาในครัวน,นี้ยังนี่แหละเพิ่นมอบให้คนจะเป็นก็ดีใจนะเพิ่นก็เป็นอาผู้ใหญ่ทั้งอาณาทานน้องมอบมาแหละคนเดียวกันดียังคนก็ดีใจชุดๆมันกขอบใจเพิ่นนั่นแหละ ใจองเพิ่นกะทำได้ใจดีใจแมนแมนแมนดีใจน้ำพี่น้องแฉะแฉล่ะจะแซ่บุลุกพลังน้อยแง่เด็กจ้องตาเนาะแซ่บุลุกเดี๋ยวไปสนุกเออมาไก่ก็จะกินน้ำพี่น้องโอเคเดี๋ยวสิพ่าไปเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นจะเอาอ่าลังกะสีลงเนาะเพิ่นมาให้เสารายทายพอสากุ่มมันหลวกลงเปนเหมือนแบบบเป็นยังบดเอาแสงขึ้นบดเอาแสงพี่น้องไปเสารลายอันเป็นคนถือกล้องเสากึ่มเนาะกระบ่อกนี้ปันใด้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาสังกะสีลงเนาะพี่ค์เนาะเอาลังคาลงแล้วก็สิจ่ายเงินให้เพิ่นจะเป็นเฝ้ากรับแซ่บบุรุษน้องออนชื่อชื่อจะค่ายกันชื่อชื่อแต่ชื่อแต่อ้อมน้องเมื่อนี้ก็มาเจอกันอยู่นในบัดครบทีมเนาะทั hmm. um. yeah. mm ้ง hmm. ทั้งแม่น้องอ้อนน้องอ้ำแม่น้องอีชังน um ้องตองแมนแมนมาเจอกันอยู่นี่เลยพอดีเลยพี่นงค์เลยครบหน้าครบตากินข้าวเบิดแล้วบ่แกงหน่อไม้สิกินน้ำนี่มาบอกท่า ลัไปาพ่อแม่พี่น้องไปเอาเครื่องลงเนาะโดยโดยโดยจะไปเบิ่งกเรยพี่น้อง่ะกำลังเอาลงทั้งบ่อคำใส่ผู้ทองทั้งบอกเวียงเพิ่นกลับมาซอยเนาะทั้งตู้ซิดเพิ่นกลับมาเอาสังกระสีโซ่ลงซอยเพิ่นอยู่เนาะ บบาคำเบาเวียงพี่น้องไปฝากติดตามไปในเด้เอกดไลค์กดแชร์ไปใน,นไปกำลังใจไปใน,เ,นเป็นกาม,มาเป็นสุภาพบุรุษค้นเครื่องซอยลง,หลง,ง,งให้น้องอ้อมเนาะกำลังตองเพิ่นดีใจบ่น้องอ้อมดีใจดีใจหลายเนาะน้องอ้อม,มกับมายืนเบิ่งเพิน่นเอาสังกะสีลงหน,นอ่อย หน้าซื่นตาบานผู้ยิ้มเช่นนี้เท่เนี่ยมาดูเนี่ยมาดูดีใจเป็นบอน้องอ่อมเลยดีใจเห็ดเปิ่นเวินอยู่เ่ยงามในน้องอ่อมเนาะน้องอ่อมเนาะเมื่อนี้ก็อากาศฮอตน้องอ่อมเนาะเฮืลึกอเลยเนาะคัแนนว่าเห็ดเรียกกัดแบบว่าเป็นวินเลยเลยพี่น้องเลยเพิ่นกำลังจะเอาเครื่องลงพี่น้องทีมทีมเบากับเบาทีมหนุ่มๆกับมาเอาเครื่องลงซอยเพิ่น มีน้องมีพอนนองตองเนาะกำลังเห็ดเบียกซอยมันเอาสังกะสีลงโอ้ยน้องมาเห็ดจับหายเขาแห้งแดด้อนงนะมาหนิจิจับหายบุเป็นยังฮะเด็กปิดสะก่นเป็นยัง บบปิดบ่กคตรลวบ่นี่บ่เวียงมักา้องไนแบบคยทางบ่เวียงเพิ่นไปเอาเครื่องลงซอยนเพียเนาะเอาสังกะสีลงเนาะภารกิจจ่เพิ่นกลับมาสับคือมาหับต่เศร้านี่พูด อธิษฐานเนี่ยเศรขึ้นกับมาหัาน้ำพึ้นแต่เศร้านี่พุ่นเพราะว่าทายลบโบเป็นยังพะทานเพราะว่ามาถ่าเพึ้นเอาสังกะษีลงการทำการจ่ายเงินให้ทั้งห้านเพึ้นเนาะพอเมื่อวานเฮาก็ไปออเดอร์ไว้ซื้อแล้วก็เขียนบินให้ทางคุณยายใจดีเพึ้นเบิ่งกับราคานั่นนี่เนาะวันนี้เฮาก็มาเอาลงให้มันเสร็จสิ้นตามหน้าที่เป็นหมอบไม้เฮาเนาะเอาไปเนาะเอาไปเลย น้องอ้อมก็นายนิ่มไปลอยอยู่ทางนุมน่มๆกะมีแต่คนดีๆเนาะไปซอยเอาเครื่องเอาสังกะสีลงโอ้ซอยกันหลายผู้หลายคนนะพี่น้องเนาะหลายเหือหลายแหง้งตอนนี้ก็ยังขาดอยู่เนาะน้องอ้อมน้องอ้อมมายืนอยู่ลูกมาทีตอนนีย้ยังขาดยังอยู่ลูกตอนนี้ ตอนนี้ยังขาดยังอยู่คือมีปูนบอดดิเวดนะปอดังดังๆลูกปอดังดังปูนยังประมาณเจาะนี่แหละปูนขาดเนาะพี่น้องเอ้ยก็ยังปูนอยู่ด้วยพี่น้องเอ้ยตะปูเนาะอันนี้สีเขาซื้อสั่งมาอาตอนนี้ก็ยัง ปูนเนาะพี่น้องยังขาดอยุ่พี่น้องอมว่ะถ้านููนยายใจดีท่านไดที่เบิ่งอยู่ชมอยู่กับอยากติดตอ่อให้วาเป็นสะพานบุญซื้อมาให้น้องอมกับติดตอ่อมาได้นะเพียงเนาะคือครับจะเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะอ้า,อา,อาเอาไปเอาไปโบเบิ่งนเลยห้ัปจับกล้องกันเลยคำอยากให้เสากึ้เป็นสะพานบุญกะทติดตอ่อพัานสองทางเสาคึ้นเจสว่างมาได้ คือเขาจะเป็นสะพานบุญให้แก่เพิ่นเนาะอยากให้เพิ่นแล้วเพื่อนเนาะพี่น้องยังโบแล้วอยู่ยังขาดอยู่ยังขาดส่วนของอ่าขาดส่วนของอนาปูนเนาะตอนนี้ปูนก็จะเบิร์ตแล้วทั้งทั้งทั้งผภาส่วนอื่นก็ยังยังยังหลายอย่างเนาะน้องอมเนาะกันเนาะวอนผู้ใหญ่ใจดีเห็นจากซอยเหลือขอบคุณน้องอมกันที่ต่อเข้าไม่เนาะ เมนห่อนห่อนแล้วเพิ่นก็นเอาเครื่องลงเร,รียบร้อยเลยเพี่น้องเนงะาะถ,ถ้าหนุ่มอ้อมนี่ตอนนี้ก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ขาดอยู่เนาะอ,อยากให้ทาเพิ่นผู้ใหญ่ซอยเหลือเนาะถ้าผู้ใหญ่อยากซอยก็ซอยได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิง่งโอ้เลยจังได๋บะแดดจะมาพาจะพาไปใกล้ๆ,ๆกับอีต้นเนาะอยู่นี่แหละสมมุติว่าสมมุติว่าอยากให้หน้องอมยากเพิ่นซอยมีหยังแน่ที่ตอนนี้ว่าอยากให้ซอยนะน้องได้ปูนสิมาก่อ้อยยังมันลุ ่อยจีเทคานปูนเทคานกะสีบุพอมันใชเบิดแล้วปูนเทคานเบิดแล้วเดียวัยังประมาณสิบอมมันกะสีบุพออ่าปูนเทคานใส่ลายบุลุลายอยู่แล้วก็เวลาเาเทคานแล้วก็ต้องเลยโกะมันก็ต้องเนาะเนาะกะังบุพอ์ลายแนวเนาะเดี๋ยวเสียงไก่เหงียงนกกับน้องอ้อมมากราวขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะบางอย่างเข้าหุมลูกไป โอเคอ่า okay, uh, สบายดีกางเงยอันที่หนึ่งคะกินข้าวแล้วบอโดยเป็นยังไงเอ่ยดีอกดีใจอยู่ยบอโอ้ยตื่นเต้นหลายดีใจเนาะวอกกับบอวอกกับบอเนี่ยดีค่ะข้าวอ่วยพ่อกดิ้งข้าวออกเป็นแบบได้เนาะโอ้โโอโล,โอโอลูกให้แม่ให้แม่อวยพรกับลูกให้น้องก่อนเนาะอาบันนี้บนันนี้คือจังว่ะเพิ่นกะขอบใจทั้งผู้ใหญ,ญ่ใจดีที่หักน้องอ้อมกับแม่น้องอ้อมเนาะ เห็นความพยายามเห็นความอดทนตั้งใจขานามันเพียนของแม่เพิ่นเลี้ยงดูลูกผู้เดียวแล้วกะัน้องอมกะซอยแม่เจ็กน้องไปกันเลยเห็นความดีหละปะะเนเลยมาซอยเหลือเรื่องลงังคาว่าเห็นมันแดดกะสุดท้ายนี่เขาให้เอื้อกับอันน้องอมนะกับาวคำขอบใจเพิ่นนาะกอปนเคนขนี้ต่ความุลยใหหนาไก่เริ่มเ นี่แต่ความแข็วความมีความลำความรวยต่อไปกันโอ้ยเพื่อนโชคดีกมานมานเด้อโอยมืัอนี้ก็บขอบใจเพื่อนเนาะที่เฮาได้อ่างมามอบของอาหารการกินทั้งอ่าสังกษีเนาะอ่ะโอเคให้เอ้ยพาเพื่อนไปจะเพื่อนก็เสาะนี่คนเนี่ยเดชล,ลงกับนะน้องอ้อมตนะ่อเนาะน้องอ้อมเนาะน้องอ้อมกะโอ้ดีใจเลยนอนนอนรับอยู่บ่มื่อคืนนี่น้องหละ่ะแบบมอเตอร์ไซคเลยเป็นยังเจ็บหัวแบบดีใจล่ะอ๋าดีใจละเจ็บหัวมา โดีใจนำน้องอ๋อเด้อดีใจหลายอืมดีใจหลายตอนนี้ก็ขอบใจทางปุญญาใจดีบรรทุกฝากส่วนเนาะน้ำตาเกือบหน่วยแล้ววันนี้เป็นได้ไ้าขอบคุขอบใจหลายเด้อปุญญาใจดีที่พาน้องมาซื้อให้น้องก็ค่อยอยู่ดีมีแคลน่าคุณลุงความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มีเด้อค่อยจะมีความสุขตลอดตีดตลอดไปจ้าุโอ้ดีใจลูกบ่โอยอย่าหายด้อยน้องอ๋อเด้อเดี๋ยวผมไปยังอาครับโซล่าจำเลยโซไลโซกึมก็โซไลก็จะหายน้ำไปยังลูก เป็นยังเป็นยังตื่นตันใจมาเั่นนั้นดีใน้ำน้ำน้อนดำน้ำน้ำน้น้ำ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 เป็นีำจ้ลน้แน้ำดีำจ้ำน้ำน้หน้แม้น้ำน้จน้ำน้ำน้ำ่้กน้ำน้ำน่น้ำน่ำน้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 าน้หนคำน้ำา้ำน้ำ้ำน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 น้น้อน้้ำน้น้้ำ้ัก้ำน้ำน้ำนน้น้ำน้ำ้น้านน้ำน้บ้ำนน้ำนกำห้น้ำน้นเำน้น้ำนน้บนนมันมันงนนน้บฝันว่าสิมีมื้น้นน ก็ทั้งพ่อมันทั้งเพื่อนของน้องอ้อมมาชั้นชนะเพกุนกัแบบได้ข่าวมาตั้งแต่โดนๆเนาะกัยังบันไดย่อขึ้นแจ็คเตือยมาชั้นชนะเนาาะกึ้งกัดีใจเนาะทีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาให้ความหักให้ความเสียใจทีมเขาเนาะเพาะว่าเขาขามหาน้องออ้มนี่กยกลายเตือจนนับขังบันไดพี่น้องเนี่ขากึ้งกัมีภาระใจแบบโอ้อยากซอยน้องเด้เแ็ดจะได้น้องก็ได้จะถ่ายคลิปถ่ายคลิป ฝากคุณนายว่าส่องไงส่องไหนก็สามารถซอยได้บัดขอเพียงแต่เฮาเป็นสะพานบุญเนี่ยค่ะมาซอยเราเพิ่นมื้อนี้ก็ดีใจแฮงเพิ่นบบน้ําตาจนออกบ่เป็นหยังเด้อสู้ๆน้องเอ้ยนี่แหละกะสิเฮาเฮ็ดดีทําดีคิดดีคุณนายกะสิฮักเฮาแล้วเฮาจะเจอแต่สิ่งดีๆนะทุกคนเนาะแล้วก็เชื่อว่าเพื่อนน้องอ้อมนี่แล้วแน่นอนเดี๋ยวสัะดึงกะสิเป็นแฮงพักดันแล้วก็ซอยให้เพิ่นได้อ่ามีคุณนายเข้ามาเรื่อยๆเนาะให้เพิ่นก็มาซอยเหลือจนกว่าน้องจะเสร็จเพื่อนจะแล้วพุ่น้องสิมาอัปเดตติดตามเรื่อยๆเด้อสู้้้้้ๆเเเดดออบ่ป็็็นนหยังแลวกกมืีี๋ยว มีแนวมีแนวเดี๋ยวจะพาซุ่มแซวแมวพงโอเคพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้กสิฝากกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ง่องซับกึมใจสว่างแน่เพื่อจะบุญคันคิดไปไหมล้วก็ฝากขอบใจพี่น้องเอชีพัฒนสุขสุขวัลทีไขความกรุณาเมตตาเฮาให้เฮาโดยเป็นพันบุญน้องอ้อมในคลิปนี้นะซับกึมกับบูมยังร้ายซับกึมกับซีจะจบคลิปนี้แล้วก็ฝากมีแต่ก่อนแล้วก็ บบมินยังเนาก็ขับขอบใจพี่น้องนอก้ะก็พโฟเม่ FC อฟซีพัฒนทสุกคนที่แห่ความไปบางใจแล้วก็กกาณูน่าเฮ้าด้เป็นสะพานบุญแล้วยังมีหลายๆแนี้ที่ซักกุมบ่ไปในคลิปแหละย,ย,ยังครบคี่น้องเว้ยเพื่อนน้องอ่อมก็ขอความกาุูน่นาด้อเพิ่งเด้อ ผู้ใหญ่จะดีพักส่วนได้ที่กำลังเบิ่งอยู่อย่างเฮาเป็นสะพานบุญก็ติดต่อมาได้เฮาจะยิ่งดีจะเป็นสะพานบุญแหละกะัมอบเงินให้น้องอมทุกบาททุกสตางค์เนาะตามที่ผู้ใหญ่ต้องการนั่นแหละก็ขอบใจวัตถุภาคสวนดีมาเบิง่งเฮาสนับสนุนเฮาแล้วก็ให้ทุกคนอยู่ดีไม่แห้งเนาะและก็ค้าขายล้ำรวยทุกคนที่มาติดตามและที่มาให้กำลังใจที่เป็นผู้สวยเลียนะ้องอมเนาะและก็คลิปนี้บุีหยังหลเซอกึ่นกันจ,จบคลิปนี้แหละกะ็แต่ฝากคลิปนี้แหลวกะ็จบคลิปไปก่อนเนานะพี่น้องจะได คือฐานอะไรที่มันตอ